ครับวันนี้จะมาแนะนำการปลด huawei ID ของมือถือ Huawei กันนะครับ huawei ID หมายความว่าไง หมายความว่าเวลาเราใช้งาน Huawei เนี่ยนะครับเขาจะมีให้เราสมัครเป็นพื้นที่ iCloud ของ Huawei ใช่ไหมนะครับ เพื่อเก็บพวกข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทีนี้เวลาล้างเครื่องแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่ลบ huawei ID ตัวนั้นออกไป เวลาล้างเครื่องเสร็จเรียบร้อยก็จะติดแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันอาการติดมันติดยังไงนะครับ ตัวนี้เป็น Huawei วาย หก พี นะครับ วาย หก พี น่าจะ สองพันสิบเก้า นะครับ เวลาเราตั้งค่าเซตค่าเครื่องใหม่หลังจากคืนค่าโรงงานเนี่ยนะครับ มันจะมาติดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน อาการติดมันยังยังไง เนี่ยครับ อาการติดแบบนี้เลย ถ้าเราจำ huawei ID ไม่ได้นะครับจำเป็นต้องปลดนะแบบนี้นะนะครับ หรืออาจจะใช้เบอร์ที่เราทำการสมัครกู้ได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องเครื่องของเราเองแล้วก็เบอร์ตัวนี้ยังอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่ปัญหาอะไรท่านเบอร์ตัวนี้ไม่อยู่นะครับทำให้กู้ไม่ได้ ถ้ากู้ไม่ได้แบบนี้จำเป็นต้องปลดครับ ตัวนี้ผมจะใช้โปรแกรม Unlock Tool นะครับเป็นตัวช่วย มาดูกัน โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าโปรแกรมนี้มีค่าใช้จ่ายนะ อ่า ดังนั้นท่านไหนจะปลดก็ทักเฟซสอบถามได้ใต้คลิปนี้นะครับ ตัวนี้เป็น วาย หก พี แล้วก็เลือกหัวเว่ยแล้วก็พิมพ์คำว่า วาย หก พี ลงไปเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับเราจะจิ้มแผง test point ด้วยนะครับ จิ้ม test point ที่แผงวงจร วิธีการจิ้มทำยังไงมาดูกันนะครับ เนี่ยมันจะมีให้เราดูตัวอย่างอยู่ เลือกหมวดของหัวเว่ยนะครับ เลือก วาย หก พี ลงไปนะครับ เขาจะตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับ เขาจะมีให้เราดูตัวอย่างว่าเราจะจิ้มจุดไหนนะอ่าให้จิ้มจุดนี้กับโครงนะครับ เนี่ยเพื่อให้มันเพื่อให้มันเจอพอร์ตอะนะครับ พอร์ตสำหรับในการแฟลชโอเค สรุปก็คือเครื่องนี้จะต้องแกะเครื่องนะครับ แกะเครื่อง มือถือหัวเว่ยก็ไม่ต่างกันนะจำเป็นต้องแกะเครื่องเกือบทุกเครื่องนะครับ ขั้นแรกก็ทำการปิดเครื่องเลย อ่า ปิดเครื่องเลย ถ้าพูดถูกพูดผิดต้องขออภัยนะครับ ตัวนี้โอเคนะครับ ก็เอาถาดซิมออกเครื่องนี้ไม่มีถาดซิมมานะ อันนี้เจ้าของเครื่องส่งมานะครับ ส่งมาให้ช่วยปลดให้ ตัวนี้คิดค่าปลดก็ราคากันเองครับ ไม่ถึงห้าร้อยนะ อ่า ก็สอบถามได้นะครับ ใต้คลิปนี้ ก็ทำการแกะฝาหลังเลยนะครับ อ่า โอเค ทีนี้นะครับ เราจะต้องทำการถอดตัวครอบแผงวงจรชั้นในอีกนะ นะครับ อ่ะ โอเค ก็ทำการคลายน็อตทุกตัวเลยครับ น็อตจะเยอะหน่อยนะ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะในช่องสอนonline หรือท่านไหนอยากปลดนะครับ ไม่อยากส่งเครื่องมา เอ๊ะ อยากปลดออนไลน์ได้ไหม ปลดได้ครับ แต่ว่าเราจะต้องมีคอมหรือโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วเราก็จะต้องแกะเครื่องเป็นนะครับ เนี่ย ลักษณะแบบนี้ อ่า ก็คือเราจะต้องทำการ แกะเครื่องเอง แล้วก็ทำการจิ้มแผงวงจรนะครับ เพื่อให้คอมของเรามองเห็นมือถือนั่นเอง อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูครับในการปลดหลังจากเราเอาตัวครอบแผงวงจรออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ทำการถอดสายแพแบตด้วยนะครับ เวลาทำนะ ถอดสายแพแบตนะครับ ตอนจิ้มเนี่ยเสียบสายไม่ต้องเสียบแบตนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะสั่งโปรแกรมก่อนนะครับ ก่อนที่จะจิ้มนะ อ่ะ กลับมาที่โปรแกรมนะครับ ก็ทำการสั่ง huawei ID bypass เลยนะครับ ก็คือเป็นการปลดนั่นเองนะครับ เนี่ย โปรแกรมก็จะเริ่มรันไว้แบบนี้ โอเค หลังจากเราสั่งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาจิ้มครับ ทีนี้ เนี่ย จุดที่เราดูเป็นตัวอย่างใช่ไหม ก็วางลงไปเลยปั๊บเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วดูที่โปรแกรมครับทีนี้ เนี่ย โปรแกรมก็จะวิ่งเห็นไหมนะครับ พอมันเจอพอร์ตสำหรับในการแก้ปัญหาก็จะทำการแฟลช แก้ปัญหาระบบให้นะครับ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะนะครับ ถ้ามันขึ้นโอเคแบบนี้แสดงว่าเสร็จละ นะครับ อ่า โอเคเนี่ยครับ ดูตัวนี้นะ เห็นไหมขึ้นโอเค เสร็จเรียบร้อย อ่ะ กลับมาที่มือถือครับ มาดูทีนี้ เราก็ทำการถอดสายแล้วเราก็จะทำการประกอบเลยครับ อ่า ทำการประกอบคืนนะครับ ใส่แบตให้เรียบร้อยนะครับ ใส่สายแพรให้ครบ ประกอบฝาครอบหลังอะไรทุกอย่าง เดี๋ยวเราค่อยมา ทำการ เปิดเครื่องทดสอบดูนะครับ แต่ที่ดูตัวนี้ผ่านแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเซตค่ากันหลังจากประกอบตัวนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ สายแพรสแกนลายนิ้วมือ มันจะถูกตัวนี้ครอบอยู่นะ เราต้องใส่ สายแพรก่อนแล้วค่อยใส่ตัวทันทับอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ออกแบบมาถือว่าทำให้เรายุ่งยากอยู่เนาะ ถ้าเป็นพวก Oppo Vivo เนี่ยมันจะเป็นอันเล็กๆนะครับ ขันน็อตสองตัวทับไว้ อันนี้ยกทั้งแผงเลย อ่า โอเค ตัวนี้ที่ผมดูนี่ก็ถือว่าเรื่องการถอดแบตน่าจะโอเคอยู่นะ เพราะว่าแบตตัวนี้มีสายดึงเห็นไหม แต่ถ้าเป็นบางรุ่นนี่แบตหัวเว่ยไม่มีตัวดึงนะครับ เวลาถอดต้องใช้น้ำยาในการดึง ในการช่วยยกออก อ่ะ ตอนนี้ก็ทำการขันน็อตอัดคืนครับ ให้ครบทุกตัว ดูตัวครอบให้มันลงล็อกนะครับ ถ้ามันไม่ลงล็อกขยับใหม่นะ อ่า อย่าไปฝืนมันนะครับ ไม่งั้นเราขันน็อตอาจจะทำให้ไปดันพวกจอ อาจจะทำให้จอเบิร์นได้นะ ส่งผลหลายอย่างนะครับ ถ้าเราไปฝืนมันเนี่ย ตอนนี้ก็ขันน็อตอัดคืนให้ครบทุกตัว โอเค จากนั้นก็ทำการประกอบฝาหลังครับ บีบมุมไล่ไล่แบบเนี้ย อ่ะ ทดสอบเปิดเครื่องครับทีนี้ เปิดเครื่องขึ้นมานี่เครื่องจะยังขึ้นหน้าแรกอยู่นะครับ เราจะต้องมาทำการเซตค่านะ เพราะว่าตอนที่เราสั่ง อ่า รี อ่า สั่ง bypass huawei ID เนี่ย มันจะทำการล้างค่าระบบของเครื่องด้วยนะครับ ก็คือทำให้เครื่องคืนค่าโรงงานอ่ะ จะเหมือนกับมือถือมันเปิดซื้อมือถือมาใหม่เลยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่จำ huawei ID นะ มันจะไม่จำพวก Gmail มันจะไม่จำอะไรสักอย่างนะครับ ทำให้เรากดข้ามได้ง่ายเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็รอนะครับ รอให้มันขึ้นมาแป๊บหนึ่ง มันอาจจะใช้เวลานิดหน่อย อ่า โอเคมาละ อ่า ทีนี้เรามาทำการเซตค่าเครื่องนะครับ ทีนี้ ตัวไหนกดข้ามได้ผมจะข้ามไปก่อนนะ ตัวนี้ก็จะเลือกเป็นไทยเลย อ่า โอเค ตัวนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ ตัวไหนข้ามได้เราจะข้ามไปก่อน ตัวนี้ Wi-Fi จะลองเชื่อม โอเค มันข้ามได้ อ่ะ ผมจะลองข้ามไปก่อนนะครับ ข้ามไปเรื่อยๆ ดูว่ามันจะข้ามได้เลยไหม อ่า ปกติเราจะไปต่อเนี่ย เราต้องเชื่อมเน็ตใช่ไหม แต่อันนี้ผมกดข้ามเลยนะครับ หลังจากที่เรา bypass เรียบร้อยนะ ตัวนี้ อ่า ตัวไหนข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับ ข้ามไปเรื่อยๆ ภายหลัง ภายหลังไปเรื่อยๆ นะ ตัวไหนที่มันขึ้นมา ไม่ภายหลังก็ข้ามแหละนะครับ มันจะให้เรากดอยู่ โอเค ตั้งเป็นเครื่องใหม่เลย อ่า เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ ผ่านแล้วสำหรับการปลด huawei ID นะนะครับ ในมือถือ Huawei ทุกรุ่นนะ นะครับ ลองกดเข้าไปดูในตั้งค่า ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ huawei ID ตัวเก่า โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ